สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาดักหนูนะครับ วันนี้มาตัวไอ้บ่าวนะครับ ไอ้บ่าวช่องใช้บ้านนะครับครับผมเอ็มสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ไอ้เปิ่นจวดมา
นี่
ใส่หนูนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ของ ไอ้เปิ่นนะครับเป็นบ่วงได้เนาะ
อ่ะอุปกรณ์ บ่วงดีดครับ
ทำคนเดียว
ทำทำเองครับอันนี้
ทำเองโอ้แปลงไข่ก็ครับ
ครับ บ่วง <laughs> เห็ดใส่เองครับผม
แปลงใส่เองนะครับเนาะ
ครับแต่ง
วันนี้ผมก็เอาเป็นกับดักฟ้าผ่ามานะครับท่านผู้ชมครับ นี่แล้วก็กับวงเดือนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มใส่กันเลยนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเอ็มไปใส่ก่อนนะครับเนาะ
ครับผมไปลองหาไป
เดี๋ยวบื้อเขาก็มาสรุปผลงานของแต่ละคนเอานะครับมันมาเนอะไอ้เนอะ
ครับผม
ครับ
ไป เดี๋ยวผมไปทั้งนี้นะ
ครับเดี๋ยวช่อง ไอ้เบาไทยบ้านนะครับเนาะเปิดไปทางทางนี้นะครับเนาะเนี่ยครับโซนนี้แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปตะปุ้นนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มใส่กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาเริ่มใส่กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ผมใส่ กับฟ้าผ่านะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มันมีหอยที่มันเดิน แถวนี้นะครับเนี่ย หูมันอยู่ในนี้นะครับเนี่ย บนปุ้นแหมหูหนึ่งนะครับปุ้น ใส่ตางที่มัน เดินเสาะหากินนี้นะครับผม มันเดินผ่านไปตะปุ้นนะครับ ในปุ้น ฝั่งนี้ผมใส่เป็นกับวงเดือนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ <coughs> อันนี้เป็นก้อนดินนะครับท่านผู้ชมครับเหยื่อ ฉีด น้ำหอมเราดีนะครับเนาะ นะครับ เป็นก้อนดินนะครับ มันขึ้นไปบนนี้ตัวนะครับเนี่ย ดักไว้นี้อีกหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขุยมันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ มัน มันคุดออกมาใหม่นะครับ ในนี้นะครับ หูจะอยู่ก่อนนะครับในในในหูนี่นะครับ ในปุ้นนะครับ เดี๋ยวผมเสาะ ตางที่มันเดินตางที่มันเตียวพอก่อน ครับผมก็ใส่เซตเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ จะแรงแล้วนะครับเนาะพระอาทิตย์ เกือบจะตกดินแล้วนะครับนี่เป็นมัน บรรยากาศเป็นหมายของเฮานะครับผม ไปเดี๋ยวเฮา ไปทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับ ผมว่าไอ้บ่าว ไทยบ้านเปิ่นใส่เซตหรือยังนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินติดกับกันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้เขาก็ทำกับข้าวกันนะครับผม ไอ้บ่าวไทยบ้านก็ปิ๊กมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิ้งจีนกันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เสบียงเขานะครับ <laughs> <laughs> เออปิ้งจีน เดี๋ยวเราสักกำเขาก็กินข้าวนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปใจเบ็ดเออไปใจหนูมาก่อนนะครับเนาะแล้วเราก็ปิ๊กมากิน
เออใจหนูรอบแรก
ครับ คืนนี้เขาก็จะนอนพักกันที่นี่นะครับ อยู่กันที่นี่อาจจะ หรือว่าอาจจะกางเต็นท์ที่นี่นะครับ
ครับ
กางเต็นท์เอาบ่ไอ้เนาะ
เออกางเต็นท์เดี๋ยวถ้ารุ่งขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศเหมาะ
อาจจะกางเต็นท์อยู่ที่นี่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวแหมสักกำเดี๋ยวเขาก็ไปใจหนูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เขานั่งพักกันก่อน นั่งหิงไฟกันก่อนนะครับ อากาศก็
พอดีพอดีสบาย
เย็นๆอยู่นะครับเนาะพอดีพอดี ครับตอนนี้ก็ สองทุ่มแล้วนะครับไป เดี๋ยวเราจะมาดูผลงาน รอบแรกของเขานะครับท่านผู้ชมครับ ดูว่าจะติดก่อนนะครับเนาะ จะได้กี่ตัวนะครับ ไอ้บ่าวไทยบ้านก็ ไปปุ้นแล้วนะครับผมปุ้นนะครับไฟปุ้นครับไป เดี๋ยวมาดูผลงานของเราเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกของเขานะครับท่านผู้ชมครับ ดูว่า จะติดก่อนนะครับผม มาดุนปลา ดุนไปเจอกันนะครับผม เป็นได้เอ่ย หลังนี้บัดติดเตือนนะครับนี่ กับ ฟ้าผ่าจิ๋ว อันนี้ก็ บัดติดนะครับเป็นกับวงเดือนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผม ฉีด ดาวนี่เพิ่มไปก่อนนะครับ แต่เจ้ามันอาจจะแห้งเนาะ โอ้ ฉีดเพิ่มเข้าไปนี่ ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ ผมใส่ฟัง ปุ้นตัวนะครับ ใส่ฟังเพศตัวใส่ฟังปุ้นตัวนะครับ หลังนี้เป็นไดโดนไหม หลังนี้เป็นกับดักจิ๋วยังบ่ออกมาเตือนนะครับนี่ ใส่ปากหูมาเนี่ยนะครับบอกว่าจะมีหนูก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ มี หอยใส่อยู่นะครับ หลังนี้ หลังนี้เป็นกับ วงเดือนนะครับนี่เดี๋ยวผม ฉีดนี่เพิ่มเข้าไปก่อน นี่ ไป ดูต่อเห็นนะครับ หลังต่อไป หลังนี้โดนไหม หลังนี้ก็ยังบ่ออกเตือ หลังบนนี่ก็ยังบ่มาเตือนะครับนี่ ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ ดูหลังต่อไปนะครับ มีหอยใส่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ก็บติดนะครับผม ไป หลังต่อไป หลังนี้โดนไหม หลังนี้ก็ยังมาโดนเตือนนะครับนี่ นี่เป็นกับฟ้าผ่านะครับ ไป หลังต่อไป หลังนี้เป็นไงเอ่ย โดนไหม อันนี้ก็บอกออกเตือนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นกับฟ้าผ่าเหมือนกันนะครับ ไป เฮ้ยมีเน่มหลัง หลังนี้แล้วโดนไหมหลังนี้ก็บ่โดนเตืออันนี้กับวงเดือนนะครับ เนี่ยมี มีคนมามัด หมายไว้นี่อยู่นะครับเนี่ยทำสัญลักษณ์ทำเครื่องหมายไว้นี่นะครับ น่าจะมีคนมาใส่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หมูว่าจะได้นักจะได้น้อยนะครับเนาะ เอามาใส่ทีหลังนะครับไป ไปลุ้นกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ หลังต่อไป หลังนี้โดนไหม หลังนี้ก็ยังมาโดนเตือนนะครับนี่อันนี้เป็นกับ วงเดือนนะครับผม ไป หลังนี้เป็นไงเอ่ย มาไหม หลังนี้เป็นกับฟ้าผ่านะครับยังไม่โดนนะครับ หลังนี้ก็บโดนเตื้อ หลังนี้เป็นไรเอ่ย หลังนี้ก็บติดเตื้อนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับยังไม่ได้สักตัวเลย หมูหัวจะมีหนูก่อนนะครับหมายนี้นะครับ หรือว่ามันจะออกดึกหมูนะครับ เดี๋ยวผม ฉีดน้ำยาเพิ่มไปก่อนนะครับ หมูจะมีตัวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ว่า ดวงจันทร์ก็ขึ้นเต็มดวงนะครับเนี่ย หมูว่าจะเดือนเดือนแจ้งมันจะออกก่อนนะครับผม จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเหลือ น่าจะเหลือประมาณสองหลัง สองหลังสุดท้ายก็ครับ นี่นะครับ มาลุ้นดูนะครับจะโดนไหม ปโดนนะครับหลังนี้ แต่ก็มีห้อยใส่อยู่นะครับผมว่า เปิ่นเอาไปหมดหรือยังนะครับ หลังนี้บโดนนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูหลังในนี่เหรอหลังสุดท้าย หลังนี้ก็ไม่โดนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ ปะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาไปดูของ ของไอ้บ่าวไทยบ้านเปิ่นนะครับหมูเปิ่นจะได้ก่อนนะครับ ของเขารอบแรกไม่ได้ซักตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ไป ครับผมก็ปิ๊กมาแล้วนะครับครับ เดี๋ยวรอไอ้บ่าวไทยบ้านก่อนนะครับเนาะผมว่าแกจะได้กี่ตัวนะครับ ส่วนของเขาไม่ได้สักตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับรอบแรก ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับ บรรยากาศกลางต้งนะครับผม ยิงไฟกันนี่นะครับ ครับไอ้บ่าวก็ปิกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ได้กี่ตัวครับพี่บ่าว สี่ตัว
เออ
นะครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งสองสามสี่ถ่ายใกล้ๆได้นะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> เบิ่งไกล
ต้องถ่ายไกลๆหน่อยนะครับต้องขอโทษทางท่านผู้ชมตัวนะครับเนาะ มันเป็นกฎของ YouTube นะครับเรื่องเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ความรุนแรงเองนะครับเนาะ แต่เขาก็มา ช่วยเจ้านาเจ้าให้นะครับเนาะมากำจัด หนูนะครับเนาะมันไปกินพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ศัตรูพืช
เนาะเป็นศัตรูพืชนะครับ
มีหลายนักล่าก็ได้
ถือว่า ไอเปิ่นมาเลยนะครับเนาะ <laughs> สี่ตัว ของเขา ยังไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววนพวกมาเจ้าปุ้นนะครับเขาก็ไป ใจแหมกำนะครับหลวดไปเก็บกับดักนะครับเนาะคืนนี้ก็น่าจะไปรอบเดียวนะพี่บ่าวเนาะ
แม่น
ไปรอบเดียวพอนะครับเนาะ
เออรอบนี้พอละ
ครับ
เพราะว่าหนู
มันเดือนอาจจะเดือนแจ้งตัวนะครับท่านผู้ชมครับเนาะอาจจะมีส่วนตัวนะครับเนาะ
รอลุ้นตอนเช้า ครับส่วนนี้
เดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะพักกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
รอลุ้นติดตาม วันพุธมาเจ้านะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะกินข้าวกันก่อนนะครับ
มา
มาก่อนที่เขาจะนอนนะครับท่านผู้ชมครับ
ปิ้งหนูฮ้อน
เขา กินข้าวกันก่อนนะครับข้าวยามดึกนะครับ ให้เอ็มกอด ปิ้งหนูกินกันนะครับผม ตอนนี้ก็หมอกเหมยตกขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยดู
หมอกลงขาวครับ
หมอกลงขนาดเลยเนาะนะครับดู หมอกเริ่มลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีจีนปิ้งตะกี้นะครับเนาะแล้วก็มีหนูมีน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวขอกินข้าวกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนอนกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันแล้วนะครับผมเดี๋ยว เราจะนอนกันแล้วนะครับไอเอ็มก็
พักผ่อนพักผ่อน <laughs>
ครับก็จะนอนที่เต็นท์นี่นะครับ ไอ้เบาไทยบ้านนะครับนอนเต็นท์ เอาบรรยากาศนะครับเนาะผม ผมขอไปนอนใน <laughs> เถียงนาในห้างพุ่นเอานะครับท่านผู้ชมครับ สูงสูงพุ่นนะครับเนาะ พอดีมันเป็นหมอกเหมยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยดู ดูลำแสงไฟเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็หมอกเหมยตกขนาดเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันพุกมาเจ้านะครับ
ครับ บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีแต่นะครับ สวัสดียามมาเจ้าครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสกรรมเราก็จะไปเก็บกับดักกันแล้วนะครับผม อันนี้ก็หมอกเหมยลงขนาดเลยนะครับ ลม ตอนนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าองศานะครับ ไอเอ็มก็ไปเก็บกับดักหมดแล้วนะครับเนาะ ช่อง เบาไทยบ้านนะครับป่ะเดี๋ยวแหมสกรรมเขาก็ จะไปเก็บกับดักของเขาแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บ กันเลยนะครับผมจะเก็บหลังสุดท้ายมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แต่คืนหลังนี้หลังสุดท้ายนะครับเนาะสองหลังนี้นะครับ ผมใส่ตั้งแต่นี่นะครับ ไปนี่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 แล้วก็นี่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  แล้วก็นี่นี่นี่นะครับเนี่ย ไป มาดู ว่าจะติดก่อนนะครับผม มาดูว่าจะโดนไหมครับ บ่โดนนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ออก เหยื่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อก้อนดินนะครับ กับวงเดือนอยู่เหมือนเดิม หลังนี้เหรอหลังนี้ก็บ่โดนนะครับนี่ ไม่โดนนะครับ ไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ ดูหลังทางเพศนะครับ วันนี้ถ้าบ่ได้ตัวนะครับก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> บางตีมันก็ มีบางตีมันก็บ่มีนะครับ หลังนี้โดนไหม หลังนี้ก็บ่โดนนะครับเนี่ย อันนี้กับวงเดือนนะครับ หลังนี้เหรอ หลังนี้เป็นกับดักจิ๋วไม่โดนเหมือนกันนะครับเนี่ย หลังนี้เป็นไดเอ่ยโดนไหม หลังนี้บ่โดนนะครับท่านผู้ชมครับหลังนี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับผม หลังนี้ก็ไม่โดนนะครับ น่าจะบ่มีหนูนะครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับ ไอเอ็มดูเหมือนจะปิกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับปุ้นนะครับ โอ้โหจะได้กี่ตัวนะครับ เดินปิ๊กมาพูดแล้วนะครับ ใส่บ่วงนะครับ ปูนนะครับ เดี๋ยวก็มาดู ผลงานของไอ้เปิ่นตัวนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเดินปิ๊กกันแล้วนะครับผม ไอ้บ่าวก็ปิ๊กมาแล้วนะครับ
ถือตัวน้อยๆตัวน้อยๆสามตัว
ได้ก็ครับ <laughs> ไม่ได้สักตัวครับไอ้
โอ้ย
เป็นไปได้ยังไงนะครับเนาะ
เอาละ ไปได้พามาตะไก่ด้วยนี่
<laughs> วันนี้มันเป็นนะครับถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับ
กัด
อาจจะได้พ่องไม่ได้พ่องนะครับเนาะแล้วแต่หมายนะครับ
เฮ้ย หนูหายาก
เออแม่นะครับหนูหายากนะครับท่านผู้ชมครับ ตุ่มป้อใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่
อ๋อ
ลูกหนู
ครับ ก็พอได้อยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็ หมกเหมยก็เริ่มตกมาแหมแล้วนะครับตะกี้พระอาทิตย์ขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ก็
ก็ได้มากินเอาทงเนาะ
มืดไปละ เนาะแม่นะครับ
ก็ได้มากิน
อ๋อ ไอ้เบาไทยบ้านได้สามตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
บวงกับบวถือ
ครับคลิปนี้ก็สองคนครับไอ้เบานะครับไอเอ็มนะครับช่อง เบาไทยบ้านนะครับเนาะก็ จะปิดกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนเจียงไฮ้บ้านเฮาตัวนะครับผม หาอยู่หากินที่เจียงไฮ้บ้านเฮานะครับผมที่ภาคเหนือนะครับ อากาศก็ตอนนี้ก็ดีดีนะครับเย็นสบายเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับผม วันนี้สองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับไอ้
ครับ